สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทัดดาวจะพามา เดินตลาดนัดคลองถมนะคะ นี่เป็นตลาดนัดคลองถมประจำอำเภอของเรานะคะ อยู่ที่แวงน้อยนะคะ ก็จะเป็น มีทุกช่วงเย็นของวันจันทร์นะคะ ก็จะมีตลาดนัดคลองถมนะคะ มีพวกของใช้ของกินพวกเสื้อผ้านะคะ หลากหลายนะคะ วันนี้ก็มาเดินนะคะกับสาวๆนะคะ ก็จะมาเดินหาซื้อของกินซื้อกับข้าวซื้อของนู่นนั่นนี่ดูของที่อยากได้นะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆแล้วนะคะ ก็มืดฟ้ามืดฝนนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะคะ ก็ ร้านค้าก็จะเก็บไปเยอะแล้วนะคะ ส่วนมากแล้วก็คนก็เริ่มออกจากตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าฟ้ามืดมามากนะคะ แต่เราก็เดินหาซื้อของนะคะ ดูพวกเสื้อผ้าดูอะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ ก็วันนี้ออกมาค่ำนะคะ ก็5 โมงแล้วนะคะ กลัวทั้งฝนนะคะ ก็รอลุ้นไปด้วยนะคะ ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขาย ชุด ชั้นในนะคะ พวกเสื้อผ้าพวกอะไรพวกปลาพวกอะไรนะคะ หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกมานะคะรอบ นะคะ ดูว่ามีสิ่งไหนที่เราอยากได้ไหมอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้ามีพวก ของใช้อะไรต่างๆ อย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดจะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรของใช้จริงๆนะคะ ก็ต้องเป็นทุกวันที่ 8 นะคะ แล้วก็วันที่ 21 ของทุกเดือนนะคะตลาดนัดตอนเช้านะคะ แต่นี่ก็จะเป็นตลาดเย็นนะคะ หรือว่าตลาดนัดคลองถมนั่นเองค่ะนี่ค่ะก็จะเดินหาซื้อของนะคะ พวกเข็มขัดพวกอะไรนะคะ เมื่อก่อนนี้ตลาดจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรง ริมถนนนะคะ ตรง หน้าศาลเจ้าพ่อหมื่นศรีเก่านะคะ ตรง ริมบึงหนองห้วยหาดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เป็นคลองถมทุกวันจันทร์ของเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ย้ายมาตรงนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเดินดูนะคะ ดูเสื้อผ้าไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งเดินดูทั้งกลัวฝน เดี๋ยวก็มองดูบนท้องฟ้า เดี๋ยวก็เดิน เดี๋ยวก็มองดูท้องฟ้านะคะ สรุปแล้วนะคะ รอติดตามดูนะคะว่าเราจะเจอฝนไหมคะนี่ค่ะ ก็หลังจากซื้อพวกของแล้วนะคะ เราก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ หาดูผลไม้หาดูอะไรที่เราอยากจะได้นะคะ แต่ร้านเก็บไปเยอะมากวันนี้นะคะ เพราะว่าเก็บหนีฝนนะคะ แม่ค้าพ่อขายก็เก็บหนีฝนนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ในครัวเรือนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมีพวกพงพวกผักอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นกองละ20กรัมละ20 3กรัม50อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตลาดบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไก่ทอดน่าทานมากค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายพวกอะไรนะคะ คิดอยากจะกินทุกวันเลยนะคะเฟรนช์ฟรายเพราะว่าชอบมากนะคะ ใส่ซอสเยอะๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกไก่ทอดพวกอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนนี้หากินยากมาก ทุกวันนี้ไม่ต้องไปไกลนะคะ แถวบ้านเราก็มีค่ะ สะดวกสบายมากขึ้นในการหาซื้อของกินนะคะ ก็เป็นอาหารทะเลก็เยอะแยะนะคะ พวกของกินพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็หากินไม่ยากนะคะสำหรับของกินนะคะ แถวบ้านเรานะคะ นี่ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นร้านขายพงขายผักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของเราก็ได้เยอะพอสมควรนะคะ เป็นพวกผักพวกอะไรพวกของกินพวกผลไม้ วันนี้เดินหาลิ้นจี่นะคะ ไม่มีลิ้นจี่ที่แบบว่าที่เราต้องการนะคะ ลิ้นจี่ก็มีแต่พวกลิ้นจี่จักรพรรดิก็จะแพงไปนิดนึงนะคะ ก็โลละ90โลละ100นะคะ แต่ว่าเราจะตามหาลิ้นจี่นครพนมนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าก็จะเดินหานะคะ ถ้าไม่มีก็คงไม่ได้กินนะคะ นี่เขาจะแวะซื้อของนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ พวกของกินแบบว่าไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่รู้จักนะคะ ก็จะเป็นร้านขายผลไม้นะคะ ลิ้นจี่ทัดดาวเคยมาซื้อประจำร้านนี้ แต่วันนี้ก็ไม่มีนะคะ ก็มีพวกหน่อมงหน่อไม้ มีสับปะรด มีมะไฟอะไรอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เขา เรียกหน่อไม้อะไรจำไม่ได้นะคะ เนี่ย3 โล 100โลละ35อ่อนมากนะคะ แต่ว่าที่บ้านเรามีแล้วเลยไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ออกเยอะช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกร้านขายดอกมงดอกไม้บูชาพระอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เป็นพวกปลาพวกอะไรหาจากแม่น้ำนะคะ ชาวบ้านก็จะเอาออกมาขายอย่างนี้แหละค่ะ ตลาดนัดตอนเย็นๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้ว อันนี้ก็เจอร้านผลไม้แล้ว แต่สรุปแล้วลิ้นจี่ที่เราอยากได้ก็ไม่มีนะคะ มีแต่จักรพรรดิเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่อง YouTube ทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทาง ช่องเพจนะคะ ทัดดาวอินดี้แฟนเพจ สวัสดีค่ะ